แลนด์มาร์คสำหรับสายมูแห่งใหม่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่นี่ค่ะวัดดอนใหญ่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 8 นะคะ เราจอดรถไว้ที่วัดแล้วก็นั่งรถรางต่อไปได้ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ มีแค่บริจาคให้กับทางวัดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เท่านั้นเองในกล่องนี้ค่ะ เราต้องนั่งรถไปที่ลานพญานาคนะคะพญาน้องจะอยู่ที่ลานพญานาค ข้างหน้าก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ได้นะคะ นี่ค่ะ เส้นทางเดินไปหาน้องก็จะเป็นลอดบ่วงพญานาคไปค่ะ ค่อนข้างร้อนเหมือนกันแต่ทางวัดมีร่มให้ยืมหลายสิบคันเลยไม่ต้องกลัวจะแย่งกันนะคะ เดินไปสักพักหนึ่งถึงแล้วค่ะ มีพญานาคเยอะมาก แต่บริเวณนี้ยังสร้างไม่เสร็จ 100% นะคะ ก็สร้างไปถ่ายรูปไป สวยๆนั้นเลยนี่มาถึงน้องแล้วคนเยอะเหมือนกันต้องเข้าแถวเข้าออก เพื่อไปถ่ายรูปกันนะคะ น้องทั้งสามตัวมีชื่อนะคะ มีชื่อเจ้านางเจ้าขุนแล้วก็เจ้าสัวขอพรได้ตามแต่ละ ความต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะมีพระพังเปิดโลกรอบๆก็มีพญานาคปางต่างๆ เยอะมากเลย และถ้าใครเป็นคู่รักกันแนะนำให้มาตรงพญานาคองค์นี้ค่ะ มีหัวใจสีทองถ่ายรูปแล้วก็โยนเหรียญลงไปที่หัวใจค่ะ เสร็จแล้วเราก็นั่งรถกลับมาที่วัดนะคะ เพื่อไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปค่ะ ที่วัดจะมีท้าวเวสสุวรรณสำหรับมีชื่อเสียงเรื่องการปลดหนี้ได้ดีมากเลยนะคะ ที่นี่แนะนำมาค่ะ คนมาเยอะมาก นี่เจ้าตัวเล็กก็ขอพรไปด้วยนะคะ และอย่าลืมมากราบไหว้แม่นางกวักแม่นางรับตรงนี้นะคะ กราบไหว้เสร็จก็ขึ้นไปอธิษฐานขอพรกัน ที่นี่เป็นโบสถ์เงินแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานีนะคะ ข้างๆโบสถ์จะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากเลยอยู่ข้างๆข้างหน้าก็มีถ่ายรูปน้องน่ารัก